วันนี้จะพามาเก็บมังคุดค่ะ เรามาดูกันว่าจะมี ที่เก็บได้หรือยัง นั่นไงเจอแล้วหนึ่งลูก มา ไม้พร้อม อันนี้ก็จะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะคะ ถือมือหนึ่งเก็บมือหนึ่ง จัดไปค่ะ ป๊อก นี่ ได้มาแล้ว สวยไหมลูกนี้ เอ้ย นี่ อุ้ยสวยงามค่ะ ผิวเนียนมากสวยมากเลยอ่ะ อันนี้จะมีกี่กลีบดูที่ก้นค่ะ นับสิ1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมดในนี้นะคะ จะมีอยู่7กลีบด้วยกันค่ะ ติ้ง สวยงาม เจออีกหนึ่ <laughs> งลูกค่ะ นี่เลยกำลังสวยเลยแบบนี้เรียกว่ามังคุดสุกสายเลือดนะคะ ถ้าเก็บแบบนี้จะได้ราคาดี เพราะว่าจะส่งไปนอกเนาะ เราจะต้องเก็บแบบว่าที่มันไม่ดำค่ะ แล้วอย่างเงี้ยพอระยะเวลาการเดินทางอะ ไปถึงจะสุกพอดีเลย นี่นะคะ มาเก็บกันดีกว่า ไม่ถนัดค่ะ คือแบบมือเดียวเนาะ ติ๊บได้แล้ว กำลังสวยเลยค่ะ เห็นไหม นี่มีหลายกลีบนะเนี่ย ลูกนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่โอเคอยู่ ลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ ดูลูกนี้ดีกว่าค่ะ ลูกนี้อยู่ต่ำ อันนี้เมื่อกี้ลูกนี้ ติ้ง นี่ลูกนี้ใหญ่กว่า สวยด้วย เก็บกันเลย นี่ ได้อีกหนึ่งลูก ชึบ สดๆจากต้นเลยค่ะ อันนี้ต้นมังคุด อันนี้คือลูกมังคุดนะคะ สุกสายเลือดนะ เห็นไหม มันจะมองยากหน่อยเพราะมันอยู่ในร่มเนาะ เดี๋ยวเราเก็บให้ดู นี่เลย โอเค แบบนี้เลยค่ะ ยังพอมีอยู่นะคะ